ครับ MOSLER MT 900S นะครับ ทำยังไงให้ได้ 270 mile per hour นะครับ อย่างแรกนะครับ มาที่ conversion แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ เป็น all wheel drive all wheel drive เสร็จนะครับเลือก turbo นะนี่ turbo twin turbo นะครับ ต้องจำเป็นนะครับ ต้องซื้อนะครับ ถ้าไม่ได้ซื้อ twin turbo นะครับ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็น 6.5 6.5 liter นะครับ V12 พอจากนั้นเรียบร้อยนะครับ มาที่อันแรกนะฮะ เป็น engine อัปเกรดทุกอย่าง อัปเกรดทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อ มันจะได้speed คงที่ครับ พอจากนั้นก็มาแพลตฟอร์มนะครับ อันแรกปล่อยไว้เลยครับ ไม่ต้อง แล้วก็มาที่ 2 นะครับ จำเป็นต้องซื้อเป็น Rally นะครับ Rally Spring แล้วก็อันที่ 3 ไม่ต้อง แล้วก็ข้ามอันที่ 4ทำเป็น Lightweight เรียบร้อย พอจากนั้นก็มาใส่คลัตชใส่ทุกอย่างเลยครับ ซื้อให้หมด แล้วมาดูนะครับโอ้นี่ครับ speed มันจะบอกแล้วนะครับ 242 นะครับ แต่อันนั้นยังไม่ใช่นะ เราต้องมา tuning อีก ล้อใส่เป็นยางใหญ่สุด ส่วนล้อนี่ก็แล้วแต่คนชอบ ส่วนผมผมชอบเอาแบบ ส่วนมากถ้าที่ดีก็เอาเป็นที่เป็นล้อ lightweight จะดีกว่า เพราะหนักเกินไปมันจะถ่วง นี่อย่างอันนี้-5โอเค จากนั้นยางไม่ต้องนะครับ ปล่อยเป็นยางปกติ 19 19 ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ส่วนความกว้างล้อออกก็กว้างออกให้หมดนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลัง นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอจากนั้นก็ install setup ซื้อครับ พอจากนั้นนะครับเราก็มา tuning เราก็มาเช็คดูอีกรอบนะครับว่าทุกอย่างครบไหม 120 นะครับ ทุกอย่างตรงนี้ครบ anti roll bar โอเค อันนี้ 6.0 ครบ Damping 3.40 42 ก็เบรก เรียบร้อยครับ เราก็จะมาดูนะครับการวิ่งของรถ กด Setup ร้อย เราจะออกไปดูการวิ่ง testing รถอีกรอบนะครับ โอเคครับ นั่นก็คร่าวๆนะครับสำหรับการ จูนรถนะครับ MOSLER MT 900S นะครับ นั่น ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับสำหรับ รถคันต่อไปนะครับที่ ใครต้องการอยากรู้อยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ ได้ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ